ระหว่างค่าแรงขั้นต่ำกับค่าครองชีพ จะรอดหรือจะร่วง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ยังคงเป็นปีที่คนไทยหลายคนยังต้องต่อสู้กับความท้าทายทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง แล้วค่าแรงขั้นต่ำยังคงเพียงพอกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นแทบจะทุกปีหรือเปล่า มาพูดคุยกันต่อใน Job Talk News ค่ะ ค่าแรงขั้นต่ำนะคะ ปัจจุบันจะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ บาท ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อวันค่ะ และจากประกาศล่าสุดของนายพิพัฒน์ รัชกิจประการนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มีนโยบายปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อย บาทต่อวันค่ะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่และก็กลุ่มสายอาชีพด้วยค่ะ ซึ่งการปรับเพิ่มครั้งนี้นะคะ หลายคนอาจจะคาดหวังว่ามันจะช่วยบรรเทาความยากลำบากได้จริงหรือเปล่าค่ะแต่เมื่อเรามองไปที่ค่าครองชีพนะคะ ที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราจะเห็นได้ว่าสินค้าพื้นฐานที่ใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารน้ำมันพืชรวมไปถึงค่าไฟค่ะต่างก็มีราคาสูงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะ ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันยิ่งยากลำบากขึ้นสำหรับคนที่ได้ค่าแรงขั้นต่ำค่ะ มีนจะยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพนะคะ ทุกคนนะคะลองจินตนาการถึงครอบครัวหนึ่งที่มีสมาชิกหลายคน ในแต่ละวันพวกเขาจะต้องใช้จ่ายไปกับค่าของกินของใช้ แล้วในยุคที่ค่าครองชีพแพง ลองคิดดูนะคะว่าแต่ละเดือนเขาจะเสียค่าใช้จ่ายมากเท่าไหร่ ซึ่งหมายความว่าครอบครัวเหล่านี้นะคะ จะต้องลดค่าใช้จ่ายลง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาและการดูแลสุขภาพค่ะการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับค่าครองชีพที่สูงขึ้น แต่คำถามคือนะคะ การปรับขึ้นครั้งนี้มันเพียงพอหรือไม่ที่จะทำให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ หรือพวกเขายังต้องเผชิญกับความยากลำบากในการหาวิธีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เศรษฐกิจเปลี่ยนไปค่ะและการสำรวจจากกลุ่มผู้ใช้แรงงานนะคะ ในพื้นที่ต่างๆ พบว่าหลายคนรู้สึกว่าค่าแรงขั้นต่ำไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิต หรือไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายทั้งหมดค่ะ โดยเฉพาะกรุงเทพนะคะ ที่มีค่าครองชีพสูงกว่าพื้นที่อื่นค่ะ และในขณะที่พื้นที่ต่างจังหวัดค่าแรงขั้นต่ำอาจจะไม่เพียงพอต่อการเข้าถึงระบบสาธารณสุขและการศึกษาค่ะ และก็ยังคงเป็นปัญหาต่อการปรับตัวต่อค่าครองชีพที่สูงขึ้นในปัจจุบันค่ะ เมื่อพูดถึงความเป็นไปได้ของการรับมือกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะคะ การประหยัดยังคงเป็นวิธีที่หลายครอบครัวเลือกใช้ค่ะ แต่คำถามสำคัญคือเราจะสามารถสร้างโอกาสใหม่ๆ หรือแนวทางที่ยั่งยืนได้อย่างไร เพื่อให้คนไทยสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้น โดยไม่พึ่งพาการปรับขึ้นของค่าแรงเพียงอย่างเดียวค่ะ แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับเรื่องนี้ ค่าแรงขั้นต่ำเพียงพอต่อการใช้ชีวิตในปีนี้หรือไม่ จะรอดหรือจะร่วง ร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราได้ใต้คอมเมนต์นะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับตลาดแรงงานเศรษฐกิจ อย่าลืมกดติดตาม Job Talk News หรือกดไลค์กดแชร์ช่อง jobbkk Official กันด้วยนะคะ